โคตรไปแล้วครับเข้าป่าครับพี่น้องครับเข้าป่า สามเครื่องสามตายวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับเดี๋ยววันนี้พามาดูคอมที่ลูกค้าสั่งประกอบกันครับว่ามีสเปคอะไรกันบ้างนะครับอ่ะโอเคอย่างเครื่องแรกนะครับ เครื่องนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อคิดว่าเครื่องเมื่อวานนะแต่มันเป็น มันแค่คล้ายๆกันนะครับผม อ่ะโอเคอันนี้อันนี้ก็เครื่องใหม่วันนี้อันนี้ก็เครื่องใหม่วันนี้อ่ะโอเคครับสเปคตัวเครื่อง เครื่องนี้นะครับในงบ สามหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบ สามสี่หกเก้าศูนย์ เนี่ยเราอยู่กับ Intel ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ นะครับเป็นตัว หก core สิบสอง thread นะครับ Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก T-Force นะครับเป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ ตะกี้พูดเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ ป่ะ ยังไม่ได้พูดใช่ไหมแรมเป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ บัส หกพัน นะครับจาก T-Force นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคครับแล้วก็ตัวชุดน้ำสามตอนครับสามร้อยหกสิบ มม ครับจาก Tsunami เป็นตัว ซี เอส สามหกศูนย์ นั่นเองท่อไฟก็เป็น เอ อาร์ จี บี นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเมมบอร์ดตัวนี้คือ Gigabyte บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอช นั่นเองครับการ์ดจอครับ Zotac Gaming ครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ เป็นตัว แปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก นั่นเองเป็นตัวสองพัดลมแล้วก็ สายถักนะครับสายถักสีขาวเนี่ย ยี่สิบสี่ pin ที่ตัวเมมบอร์ดแล้วก็ แปด pin ที่ตัวการ์ดจอนั่นเองครับแล้วก็ เอ็ม ดอท ทู นะครับเครื่องนี้เป็น NVMe ความจุ หนึ่ง เทราไบต์จาก Apacer นั่นเองครับแล้วก็ตัว power supply เนี่ยเจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้จาก Xigmatek นั่นเองตัวเคสตัวนี้คือ Xigmatek Cubic เนี่ย Cubic จะเปลี่ยนไฟได้นะครับด้วยการกดปุ่ม นะครับตรงนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคทุกอย่างของใหม่มือหนึ่งทั้งหมดครับประกันสามปีครับต่อมา แรมประกัน lifetime เอ็ม ทู ประกันห้าปี Power Supply ประกันห้าปีนอกนั้นสามปีนะครับต่อมามาดูเครื่องนี้ในงบ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สองหมื่นห้าพัน เนี่ยยังอยู่กับ ไอ ห้า Gen สิบสองครับ สิบสอง หนึ่งร้อย สิบสอง สี่ร้อย เอฟ สิ สี่ core แปด thread ครับ Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็แรมเนี่ยเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก Klevv นั่นเองครับ เอ็ม ดอท ทู NVMe จาก เอ็กซ์ พี จี ครับ หนึ่ง เทราไบต์ครับแล้วก็ตัวการ์ดจอเป็น Zotac Gaming ครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ แปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก นะครับเป็นตัว Zotac White Edition นั่นเองครับ Power Supply หกร้อย วัตต์ Xigmatek ครับแล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้คือ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar นั่นเองครับเคส ไอ ที Sonar Vampire นั่นเองด้านหน้าเป็นข้าวหลามตัดอย่างนี้แล้วก็ด้านบนพัดลมสองตัวด้านหลังหนึ่งตัวเปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่มด้านบนของใหม่อยู่แล้วไม่ต้องสืบนะครับสองห้าหนึ่งแปดศูนย์ผล test เหมือนเดิมทักหาแอดมินนะครับ เครื่องนี้โอ้โห ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เป็นตัว non F นะฮะนั่นหมายความว่ามีกราฟิก on ซี พี ยู แล้วก็มี sink มาให้ด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่ใช้ไงเราใช้ชุดน้ำ นะครับผมเครื่องนี้ขอดูราคานิดนึงครับ จบไป หกหมื่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะตีไปสักหกหมื่นสองพันแล้วกันนะเครื่องนี้ ไอ เจ็ด Gen สิบสี่ คือ Gen ใหม่ล่าสุดครับ ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย Non F นั่นเองครับ แล้วก็แรมเนี่ยเป็น หกสิบสี่ จิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ bus หกพัน นั่นเองครับ จากเคฟก็คือตามนี้เลยนะ เต็มสล็อตอย่างนี้เลย สี่ แถวนะครับผม หกสิบสี่ จิกนะครับ เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้ก็เป็น NVMe นะครับ จาก ADATA นะครับ เป็นตัว Legend นะครับหนึ่งเทราไบต์สองตัวเหรอเอล
เอ้ยมันเป็น เอ็ม ดอท ทู หนึ่งเทราไบต์ตัวธรรมดาหนึ่งแล้วก็แบบ ADATA Legend หนึ่ง
อ๋อ มี เอ็ม ดอท ทู ตัว ADATA Legend หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู จาก เอ็กซ์ พี จี อีก หนึ่ง ตัวนะครับ ก็คือ เอ็ม ทู หนึ่งเทราไบต์สองตัวนั่นแหละนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอเป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ครับ จาก Galax นั่นเองครับ เป็นตัว แปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก สอง พัดลมตามนี้ ชุดน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม ครับ จาก Cooler Master Master Liquid สามหกศูนย์ L Core แล้วเป็นตัวไว้เป็น เอ อาร์ จี บี ตามนี้เลยครับ ชุดสายถัก ยี่สิบสี่ pin เมมบอร์ด แปด pin ที่ตัวการ์ดจอจาก Hyperzen นั่นเองครับ แล้วก็ตัวเมมบอร์ดนี้ไม่พูดไม่ได้นะอ่านี่คือ Gigabyte แซด เจ็ดเก้าศูนย์ Eagle นั่นเองนะครับฟังก์ชันต่างๆ มาให้ครบครันแน่นอนนี้ไม่ต้องสืบอยู่แล้วนะครับเป็นตัว ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับ แล้วก็ตัว power supply เป็น แปดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้จาก Zalman นั่นเองครับ เคสเปลี่ยนไฟได้เนี่ยกดปุ่มเนี่ยตรงนี้ได้เลยเนี่ยสบายสบายเนี่ยเห็นไหมอ่ะตามนี้ครับ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่ทุกอย่างขายได้ของใหม่มือหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ใครอยากได้เครื่องไหนงบเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยก็ติดต่อกับทางแอดมินได้นะครับ ราคาที่ผมพูดไปเนี่ยยังไม่ได้รวมจัดโปรโมชั่นนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอยากทราบโปรโมชั่นณวันนี้หรือวันไหนๆก็แล้ว แต่ลองถามแอดมินดูว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จอนะครับ จอมีหน้าจอขนาดเท่าไหร่บ้าง สเปคอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ ตั้งโจทย์ตั้งงบการใช้งานที่แอดมินได้เลย เดี๋ยวแอดมินเสนอให้ แล้วก็โทนขาวโทนนำชุดน้ำซิงลมอะไรเงี้ย คุยกับแอดมินได้ อะไรกูก็โยนให้แอดมินหมดเลยเลยนี่อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันครับที่ BossPC ครับ